บอสเจ๋งครับรูเบน อโมริมยอมรับว่าปีแรกกับแมนยูเนี่ยมันยากลำบากแต่หวังจะอยู่ต่ออีกหลายต่อหลายปีหลังจากนี้ พี่เจ๋งครับรูเบน อโมริมยอมรับว่าการทำหน้าที่เป็นกุนซือให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีแรกของเขามันเป็นงานที่มันยากลำบากจริงแต่ตอนนี้ก็หวังว่าจะได้อยู่กับทีมไปต่อไปอีกหลายต่อหลายปี รูเบน อโมริมครับจะอยู่ในตำแหน่งกุนซือแมนยูครบปีเมื่อเดินทางไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในสุดสัปดาห์นี้และเขาก็ผ่านอะไรมามากมายตลอดช่วงเวลาดังกล่าว อย่างไรก็ตามครับช่วงหลังผลงานของแมนยูนะครับก็ดีขึ้นแล้วก็เก็บชัยชนะได้3นัดหลังสุดที่พบกับซันเดอร์แลนด์ลิเวอร์พูลแล้วก็ไบรตัน เมื่อถูกถามถึงการทำงานกับแมนยูในปีแรกเนี่ยรูเบน อโมริมยอมรับว่าเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่การทำงานนี่คือหนึ่งในเกียรติอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขานะครับ บอสเจ๋งครับอโมริมบอกว่า ถือว่าเป็นการเดินทางอันยิ่งใหญ่เลยนะเป็นงานยากยากมากๆมีทั้งช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ไม่ดี ผมเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างที่สำคัญมากๆผมพบว่าแม้แต่ช่วงเวลาที่ผมตกต่ำยังยึดในหลายๆสิ่งที่ผมเชื่อมั่นได้แต่เป็นเรื่องดีที่ทุกคนเข้าใจผม คำตอบในวันนี้ต่างจากเมื่อ3สัปดาห์ก่อนนะการได้อยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเกียรติอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมและผมอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหลายๆปี ฤดูกาลนี้ครับแมนยูครับหาชัยชนะเจอครั้งเดียวหลังจากเล่นเกมเยือนไป4นัดในลีกและอโมริมเนี่ยตระหนักดีว่าพวกเขาจะเป็นต้องกระตุ้นฟอร์มเวลาไปเยือนนะครับอโมริมบอกว่า เราไม่เหมือนทีมเดียวกันเลยเวลาเล่นเกมเยือนกับเกมเหย้าดังนั้นเนี่ยเราต้องปรับปรุงการ control บรรยากาศของเกมให้ได้การเข้าปะทะทุกครั้งคือโมเมนตัมที่สำคัญสำหรับแฟนบอลและก็ทีมตรงข้ามเราต้องเล่นเกมเยือนให้ดีขึ้นเราเตรียมตัวที่จะเจอกับเกมอันยากลำบากมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของรูเบน อโมริมนะครับบอกว่า ปีแรกกับแมนยูเนี่ยยากลำบากจริงแต่หวังจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหลายๆปีนะครับอยากจะสร้างสรรค์ผลงานนะครับอโมริมเองก็ยอมรับนะว่าแมนยูลำบากแน่หากอามัดเอ็มบรูโมไปเล่นแอฟคอนนะครับ ฉะนั้นของพี่เจ๋งอโมริมครับก็จะพบกับความยากลำบากหากนักเตะอย่างเอ็มบรูโมแล้วก็เดียโลเนี่ยเดินทางไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับอโมริมก็พูดถึงในประเด็นนี้บอกว่า เราจะมีเวลาให้เจ็บปวดกับเรื่องนั้นเราจะต้องดิ้นรนสักหน่อย <laughs> แต่เราก็ทราบดีเรื่องนั้นอยู่แล้วนะมันจะเป็นโอกาสละพวก เพราะตอนผมดูการซ้อมก็มีนักเตะบางคนที่ควรลงสนามแต่เป็นเรื่องยากที่จะ rotation นักเตะบางคนในเกมหนึ่งเพราะพวกเขาทำได้ดีเหมือนกันทั้งในการซ้อมแล้วก็ตอนลงสนาม นักเตะคนอื่นก็จะมีโอกาสช่วยเรานะพวกเขาเข้าใจในทางการเล่นที่เราอยากจะเล่นการเปลี่ยนตัวนักเตะไม่ได้ทำให้ไอเดียหรือโมเมนตัมของทีมเปลี่ยนไปแต่ตอนนี้เราส่งอามัดกับไบรอันเนี่ยลงในเกมที่เราเล่นก่อนและจากนั้นค่อยว่ากันเมื่อถึงเวลาเดือนมกราคมนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของบอสเจ๋งรูเบน อโมริม ชาบิ อลอนโซ่นะครับอาจจะตามรอยน้ำมูครับยกเลิกราชันทุกขามาดริดลงซ้อมที่แอนฟิลด์นะครับ ดูเหมือนว่าคุณชายชาบิ อลอนโซ่ครับจะจัดการเปลี่ยนวิธีการเตรียมทีมเรอัลมาดริดใหม่ก่อนเกมที่จะไปเจอลิเวอร์พูลในศึกแชมเปี้ยนลีกครับซึ่งวิธีดังกล่าวเคยถูกใช้ในสมัยการคุมทีมของโจเซ่ มูรินโญ่ ชาบี อลอนโซ่นะครับเคยเล่นภายใต้การคุมทีมของน้ำมูครับโจเซ่ มูรินโญ่ที่มาดริดแล้วก็กำลังจะพาราชานุขาวมาดริดเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากคาร์โล อันเชลติเมื่อช่วงซัมเมอร์ล่าสุดครับสื่ออย่างมาก้าสื่อสายมาดริดเองครับก็รายงานบอกว่ากุนซือมาดริดอย่างคุณชายได้เตรียมแผนการพิเศษสำหรับเกมกับลิเวอร์พูลนะครับ รายงานระบุว่าชาบี อลอนโซ่กลายเป็นผู้จัดการทีมคนแรกของมาดริดนับตั้งแต่โจเซ่ มูรินโญ่ซึ่งคุมทีมระหว่างปี 2010 ถึง 2013 ที่ตัดสินใจไม่ลงฝึกซ้อมที่สนามแข่งจริงในวันก่อนการแข่งขันมาดริดนะครับเป็นหนึ่งในสโมสรใหญ่ที่ไม่กี่ทีมแหละที่ยังคงเลือกที่จะฝึกซ้อมที่สนามจริงก่อนการแข่งขันในช่วงหลังๆนี้ซึ่งหมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพวกเขาจะต้องลงฝึกซ้อมที่สนามแอนฟิลด์ในวันจันทร์ก่อนการแข่งขันในวันอังคารนะครับอย่างไรก็ตามครับมีรายงานบอกว่าตอนนี้ชาบิ อลอนโซ่ครับเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นและทีมของเขาจะเตรียมตัวที่สนามซ้อมบราวเดเบบาสนะครับเวลา 11 นาฬิกาก่อนที่จะเดินทางไปลิเวอร์พูลในช่วงบ่ายนะครับ การแถลงข่าวก่อนเกมจะจัดขึ้นที่แอนฟิลด์ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นนั่นหมายความว่าจะมีเพียงอลอนโซ่แล้วก็ผู้เล่นที่สโมสรเลือกอีกหนึ่งคนเท่านั้นที่เดินทางไปสนามในวันดังกล่าวนะครับ นะ ก็รอดูครับเลือกที่จะไม่ซ้อมที่แอนฟิลด์นะครับสนามบ้านของลิเวอร์พูลนะครับก่อนที่จะดวลกันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดใหญ่นะครับในรอบ league phase นะฮะก็ถือว่าจะทำตามรอยน้ำมูลหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรของอลอนโซ่ด้วยที่เขาเลือกจะไม่ไปซ้อมที่แอนฟิลด์ขอซ้อมที่สนามซ้อมตัวเองแล้วค่อยบินไปดีกว่านะครับในช่วงบ่ายเนาะ ก็รอดูแล้วกันนะฮะว่าจะได้ผลหรือก็จะมีแท็กติกพิเศษอะไรหรือเปล่าที่จะเอามาพูดในประเด็นนี้นะฮะ น่าหวือหวานะ ลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดนะครับเจอกันทุกยกนะทุกปีนะครับสำหรับรายการนี้นะไม่ต้องกลัวนะฮะ ไม่ใช่อย่างที่คิดครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เผยเพิ่งเรียนภาษาสเปนได้5เดือนเท่านั้นเองนะครับ มีข่าวคราวของเทรนต์อาร์โนลด์ครับมาพูดถึงกันบ้างนะเพราะว่าหายหน้าหายตาไปเนื่องจากเจออาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นให้กับมาดริดเลย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับเปิดเผยถึงไทม์ไลน์ที่เขาเริ่มเรียนภาษาสเปนหลังจากพูดสเปนได้ไหลลื่นในการเปิดตัวกับเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แบ็คขวารายนี้ครับปิดฉากมหากาพย์การย้ายทีมไปสู่ซานติอาโกเบร์นาเบวหลังสิ้นสุดฤดูกาล โดยอำลาสโมสรลิเวอร์พูลทีมในวัยเด็กของเขาหลังจากลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเมื่อ 9 ปีก่อน ในการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งแรกกับแฟนๆเรอัลมาดริดเนี่ยเทรนต์อาร์โนลด์ครับพูดภาษาสเปนได้อย่างคล่องแคล่วทำให้หลายคนเชื่อว่าเขาเนี่ยซุ่มเรียนภาษาสเปนมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ในวิดีโอที่แชร์กันบนโซเชียลมีเดียเมื่อวันพุธครับ กองหลังรายนี้อย่างเทรนต์นะครับเปิดเผยว่าเขาเรียนภาษาสเปนกับซาร่าครูสอนภาษาคนดังของวงการฟุตบอลมาเป็นเวลา 5 เดือนแล้วนะครับ เทรนต์อาร์โนลด์นะครับซึ่งกำลังจะได้กลับมายังแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกนับแต่อำลาทีมไปในเกมที่เรอัลมาดริดจะพบกับลิเวอร์พูลในศึกแชมเปี้ยนลีกวันอังคารหน้านะครับ จากนั้นของเทรนต์ก็บอกว่า สวัสดีครับผมเทน ผมเรียนภาษาสเปนกับซาร่าเมื่อ 5 เดือนที่แล้ว ผมไม่ได้เคยพูดคุยภาษาสเปนมาก่อน ผมอยากเรียนภาษาสเปนเพื่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมโค้ชแล้วก็แฟนบอลมาดริดให้ดีขึ้น และเพื่อปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมที่นี่ได้ดีขึ้น ผมชอบบทเรียนเหล่านี้มาก เพราะเน้นภาษาในฟุตบอลเป็นหลัก คำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้คือคำที่ต้องใช้ในการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์และคำศัพท์ที่ผมต้องคุยกับเพื่อนร่วมทีมทุกวันภายในสโมสร สิ่งนี้ช่วยผมได้มากจริงๆ และผมสนุกกับทุกบทเรียนจริงๆ หากนับระยะเวลา 5 เดือนตามจริงครับ เท่ากับว่าเทรนต์อาร์โนเนี่ยเริ่มเรียนภาษาสเปนในวันที่ 30 พฤษภาคม 2025 เพียง 14 วันก่อนการเปิดตัวที่ซานติอาโกเบร์นาเบววันที่ 12 มิถุนายน นี่จะเป็นการหักล้างทฤษฎีที่แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนเชื่อและไม่พอใจว่า เทรนต์อาร์โนนะครับเตรียมย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดมานานแล้วนะครับก็ถือว่าซุ่มเรียนนะ โอ้โหนะฮะก็ถือว่า ก็เรียนมาได้ 5 เดือนแล้วนะครับเขาก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมา ไปดูกันหน่อยนะครับเจเรมี่ฟริมปงนะครับโอ้โหเป็นข่าวร้ายของลิเวอร์พูลนะครับ จากนั้นของฟริมปงคาดว่าจะต้องพัก 6 สัปดาห์หลังเจ็บล่าสุดนะครับ สื่ออย่างเดลิเมลครับรายงานบอกว่าเจเรมี่ฟริมปงแบ็กตัวชีตของลิเวอร์พูลจะต้องพักประมาณ 6 สัปดาห์เนาะเท่ากับว่าเขาน่าจะคืนสนามอีกครั้งในช่วงต้นเดือนธันวาคมเลย เขาเพิ่งย้ายจากเลเวอร์ครับมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเขาพลาดการลงเล่นในช่วงต้นซีซั่นไปหลายนัดเพราะปัญหาเจ็บแฮมสตริง อย่างไรก็ตามครับฟริมปงพบอาการบาดเจ็บอีกครั้งจากเกมชนะแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วซึ่งคาดว่าเป็นอาการบาดเจ็บเดิม รายงานอัปเดตว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวจะทำให้ฟริมปงครับจะต้องใช้เวลาพักราวๆ 6 สัปดาห์และหลังจากตอนนี้ผ่านไปแล้วครับ week หนึ่งเท่ากับว่าต้นเดือนธันวาคมจะเป็นกำหนดการ comeback กลับมาของฟริมปง ช่วงนี้ครับลิเวอร์พูลผลงานย่ำแย่มาจาก 6 จาก 7 เกมหลังสุดและพวกเขาเนี่ยก็จะต้องเจอกับวิลล่ามาดริดรวมไปถึงแมนซิตี้ก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติอีกครั้ง และพอกลับมาแข่งอีกครั้งลิเวอร์พูลจะต้องลงสนาม 6 นัดในช่วงเวลา 17 วัน โดยเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ PSV เวสต์แฮม ซันเดอร์แลนด์ลีชแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับ คอนเนอร์แบรดลีย์เป็นแบ็คขวาคนเดียวในชุดใหญ่ที่ยังฟิตอยู่เวลานี้แต่พวกเขายังมีตัวเลือกแบบโจโกเมสโดมินิกโซบอสไลรวมไปถึงคาวินโรมซี่นะที่ได้ลงเล่นในเกมที่แพ้พาเลซล่าสุดนะครับ พวกเขายังมีปัญหาการบาดเจ็บให้กังวลอีกนะครับโอ้โหอลิซอนเนี่ยที่ น่าจะต้องใช้เวลาในการรักษายังไม่สามารถ comeback ได้ในสัปดาห์หน้าขณะเดียวกันต้องลุ้นว่าอิซักและก็เคอร์ติสโจนเนี่ยจะกลับมาช่วยทีมในเกมเจอวิลล่าสุดสัปดาห์นี้ได้หรือไม่นะครับ อย่างน้อยครับไรอันกราเฟนแบกน่าจะอยู่ในสภาพที่ลงสนามได้หลังไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เอาใจช่วยแล้วกันครับคาดว่าจะพักประมาณ 6 สัปดาห์นะสำหรับเจเรมี่ฟริมปงนะครับก็เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานด้วยฟอร์มระส่ำระสายด้วยครับหงแดงลิเวอร์พูล